ายไปก็วิ่งใส่เลยสิครับ ซึ่งผมก็ได้วิ่งมาตรงกลางของด่านตามด้วยทำการยืนเฝ้าตรงสะพาน แต่ดูเหมือนทางนี้จะไม่มีใครโผล่มาสักคน เหมือนจะ move ตัวตนไปอยู่ฝั่งซ้าย ซึ่งผมก็ได้เคลื่อนย้ายไปต้อนรับ แล้วก็สามารถซัดหนึ่งในพวกสลัดพวกนั้นหน้าขมำลงไป แน่นอนว่าเพื่อนเราก็ได้มาด้วย1 kill และตอนนี้สถานการณ์มันก็ค่อนข้างชิลและเพื่อนเราก็ได้ไปซัดได้ kill เพิ่มมาอีกหนึ่งคน ซึ่งในตอนที่เกมจะจบอยู่แล้วนั้น มันก็ได้มีเสียงตามสายดังขึ้นมา
พี่ขอตัวท้ายได้ปะ
นี่จัดไปฮะ
ไม่มีมันไม่ไหว
เฮ้ยเพื่อนแม่งโหดว่ะ สวย เอาละไปกันต่อ ซึ่งเกมนี้เราก็มาอยู่ที่สตูดิโอ และเมื่อเกมเริ่มขึ้น ซึ่งผมก็ได้มุ่งหน้ามาทางขวา ตามโดยการไปเปิด scope ซัดไอตัวที่ยืนหัวโด่อยู่ตรงนั้น แต่ในขณะนั้นเองมันก็มีเด็กเวรมาสะกิดสีข้าง แน่นอนว่าโดนผมหันสวนร่างนี้ร่วง ส่วนวิญญาณน่าจะโหยหวนแถวๆนั้นแหละ เออจากนั้นผมก็ได้วิ่งไปเก็บของก่อนจะออกวิ่งต่อเพื่อไปตลบหลัง แต่มันก็ยังจะมีตัวมาอีก ผมเลยได้ซัด MP5 ทำให้เขาหลีกหนีไม่ก็จมอเวจีลงไปแล้วฮะ แต่ดูเหมือนทางเพื่อนเราก็จะกำลังตกระกำลำบาก ซึ่งในจังหวะที่ผมกำลังจะวิ่งไปช่วย เขากับพี่ภาคษาผู้รวยหัวเค้นทั้งสองคนนั้นเล่นสเปน